ถ่ายวิดีโอครับ
อ้าวเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
แหลม
แหลมพรหมเทพมาดูพระอาทิตย์ตก
อาพระอาทิตย์ตกใช่ไหมฮะ
ที่กูได้กลิ่นเหม็นเปรี้ยวเนี่ยพระอาทิตย์ตก
เราจะมาพิสูจน์จุดที่กลิ่นเหม็นเปรี้ยวกัน
อยู่นี่ค่ะ
รู้สึกไงกับกลิ่นบ้างครับ
เปรี้ยวเค็มค่ะ นี่ล้างมาหรือยังคะล้างแล้ว3 รอบ
สามรอบ
น้อยแม่ครับ
เราสามารถ รถทัวร์เป็นไงครับรถทัวร์เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีคำบรรยาย
ไม่เอาอย่า เพลียนะฮะ
ครับเดี๋ยว เสียใจ
อ่ะคนนี้ยังไม่ได้พูดอะไรอยากจะพูดอะไรสั่งเสียไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวนึกว่าพูดไก่เค้กพูดอะไรหรอมาสบายอ่ะ
มาสบาย โอ้ยไฮโซ
ใครออกตังค์คะใครออกตังค์ โอเค ไฮโซ
ไอ้มนัสสูง
นี่ก็ได้500
ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกา พระอาทิตย์กำลังจะตก เมฆเล็กน้อยถึงปานกลาง ต่อไปจะไปกินข้าวกันแล้ว
ร้านกันเอง
รู้สึกยังไงบ้าง
ร้านกันเองมากตั้งแต่ทำงานมาไม่ค่อยได้เห็นพระอาทิตย์ตก
เหรอฮะเพราะว่าอะไรครับ
กลับดึกเหลือเกิน
กลับดึกเหลือเกินแล้วตอนเช้าเห็นพระอาทิตย์ไหม
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตื่นเช้าไปจอมพันใหญ่
ก็ใหญ่ใช่ไหม
6 โมง
นี่มาที่นี่ยังไงครับ
ก็ลมเย็นดี
ไม่ใช่กูถามว่ามึงมาภูเก็ตไง
มารถตู้ครับ
ว่าหมายในการมาเพื่ออะไรครับ
มาหา
เฮ้ย
รู้อยู่
เกี่ยวพันกับตั๋วเครื่องบินหรือเปล่าครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวพวกมึง
เกี่ยวกับสาวเสื้อแดงหรือเปล่า
ไหนวะ
ไหนวะ
ไหนวะชี้สิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใส่เสื้อแดงวะ
เฮ้ยเข้าน้ำ
ไปหนีอ่ะ
แบบนี้ มึงสัมภาษณ์คนอื่นเถอะอย่าสัมภาษณ์กูเลย
ทำไมวะ
ว่า
อ่ะจบการรายงานหน่อยเร็ว
บ๊ายบายค่ะแล้วไปเจอกันที่ร้านกันเองนะคะ
จบการรายงานจากแหลมพรหมเทพครับสวัสดีจ้าเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยดาวกระจายกันเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
ดาวกระจาย
ดาวกระจาย นี่พวกมึง S2 วะเนี่ย